กรณีที่เกิดเหตุอัคคีภัยนะครับ ไฟไหม้ แต่ว่าเป็นการไหม้คอกสัตว์ โรงเก็บผลผลิตทางการเกษตร หรือโรงเก็บฟาง ตรงนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เช่นอบต.หรือเทศบาล สามารถที่จะเยียวยาช่วยเหลือประชาชนได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ย ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือตอบข้อหารือนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ หนึ่งสี่ห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเรื่องขอหารือการให้ความช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดอัคคีภัย คอกสัตว์และโรงเก็บผลผลิตทางการเกษตร ตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัยจะสามารถช่วยเหลือได้หรือไม่ คำตอบสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงในรายละเอียดก็คือ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นวินิจฉัยแล้วนะครับว่า อบต.หรือเทศบาลเนี่ยสามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อ่าทีนี้มีเหตุผลมีหลักกฎหมายอย่างไร เราไปศึกษารายละเอียดเรื่องนี้พร้อมๆกันนะครับ ประเด็นก็คือจังหวัดศรีสะเกษได้หารือว่ากรณีอัคคีภัยหรือไฟไหม้นะครับ แต่ว่าเป็นการไหม้คอกสัตว์ โรงเก็บฟาง และก็เป็นโรงเรือนเดียวกันนะครับ ของประชาชนเนี่ยนะครับ ได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งหลัง แต่ว่าเสียหายเป็นบางส่วนนะครับ เขาจึงหารือในสามประเด็นด้วยกันก็คือว่า หนึ่ง เกิดเหตุไฟไหม้คอกสัตว์และโรงเก็บฟางเนี่ยเข้าข่ายเป็นภัยพิบัติหรือสาธารณภัยหรือไม่ ประเด็นที่สอง กรณีไฟไหม้เฉพาะคอกสัตว์โรงเก็บฟาง แล้วก็ได้รับความเสียหายบางส่วน ซึ่งมิใช่เป็นที่อยู่อาศัยประจำ ถ้าหากว่าไม่เข้าข่ายภัยพิบัติหรือว่าสาธารณภัย สามารถที่จะท้องถิ่นสามารถให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ตามระเบียบการช่วยเหลือประชาชน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สิบแปด ได้หรือไม่ ประเด็นที่สาม หากไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ นะครับ ตามระเบียบข้อ สิบแปด เนี่ย ทางท้องถิ่นขอยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบ ข้อ เจ็ด วรรคสาม ได้หรือไม่ นะครับ ทีนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้ตอบประเด็นต่างๆ ดังนี้นะครับว่าในข้อหนึ่ง ในประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ กรณีไฟไหม้คอกสัตว์โรงเก็บฟางเนี่ย ถือว่าเข้าข่ายภัยพิบัติหรือสาธารณภัยหรือไม่ ก็คือ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราสี่ บัญญัตินิยามคำว่าสาธารณภัยเนี่ยหมายความว่า อัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้ง โรคระบาด นะครับในมนุษย์โรคระบาดสัตว์สัตว์น้ำการระบาดของศัตรูพืชตลอดจนภัยอื่นๆอันมีผลกระทบต่อสาธารณชนไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ ผู้ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเหตุอื่นใดซึ่งก่อให้เกิดอันตรายกับ ชีวิตและร่างกายของประชาชน ความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนประชาชนและหน่วยงานของรัฐ และให้หมายความรวมถึงภัยทางอากาศและการก่อวินาศกรรมด้วย นะครับซึ่งระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อสี่เนี่ยกำหนดนิยามสาธารณภัยหมายความว่าสาธารณภัยตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับเพราะนั้นต้องไปใช้ คำจำกัดความในพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับดังนั้นหากข้อเท็จจริงปรากฏว่าเกิดเหตุไฟไหม้คอกสัตว์นะครับไฟไหม้คอกสัตว์ ซึ่ง เป็น คอกสัตว์และก็โรงเก็บฟางบางส่วนนะครับเป็นโรงเรือนเดียวกัน แต่แบ่งแยกเป็นคอกสัตว์และก็โรงเก็บฟางได้รับความเสียหายบางส่วนเพียงโรงเรือนเดียว นะครับ ถึงแม้ว่า ไฟไหม้ดังกล่าวจะเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินประชาชนนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสาธารณชนก็คือเพียงรายเดียวไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรายอื่นเพราะฉะนั้นจึงไม่ถือว่าเหตุดังกล่าวเป็นสาธารณภัย และก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินช่วยเหลือประชาชน ตาม หลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลัง นะครับ เพราะว่าเป็นเพียงครอบครัวเดียวไม่ได้กระทบกับคนอื่นนะครับนี่คือในประเด็นที่หนึ่งที่เขาถามว่า เป็นสาธารณภัยหรือไม่ก็คือไม่ได้เป็นสาธารณภัยนะครับส่วนในประเด็นที่สอง ในประเด็นที่สองเนี่ย ก็คือเขาถามว่า จะช่วยเหลือประชาชนได้หรือไม่นะครับ ในประเด็นที่สองตามระเบียบ การช่วยเหลือประชาชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สิบแปด กำหนดว่า กรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆอ่าเป็นในด้านอื่นๆนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้า เข้าเป็น เรื่องของสาธารณภัยเนี่ยนะครับ ให้ผู้บริหาร พิจารณาช่วยเหลือประชาชนได้ตามความ จำเป็นและเหมาะสม ตามหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานของรัฐกำหนดนะครับเป็นการช่วยเหลือด้านอื่นที่ไม่ใช่สาธารณภัย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สรุปความก็คือว่าการช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆเนี่ย ต้องเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่จำเป็นเร่งด่วน ต้องช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆนะครับเป็นการฟื้นฟูเยียวยาสงเคราะห์บรรเทาผลกระทบที่นอกเหนือจากสาธารณภัยด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านป้องกันและระงับโรคติดต่อด้านการเกษตรเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นกรณีเกิดอัคคีภัยที่ไม่เข้าข่ายภัยพิบัติเป็นต้น อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าไม่ได้เข้าข่ายภัยพิบัตินะครับโดยโดยเป็นอำนาจของท่านนายกที่จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือได้ความตามความจำเป็นเลยนะครับไม่เกินอัตรา ที่หน่วยงานกำหนดนะครับเช่นการนำเอาอัตราการใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชนของกระทรวงการคลังเนี่ย ใน มาช่วยเหลือนะครับดังนั้นเนี่ยกรณีนี้นะครับกรณีเกิดไฟไหม้คอกสัตว์และโรงเก็บฟางซึ่งเป็นโรงเรือนเดียวกันเนี่ย ถือว่าไม่เข้าข่ายภัยพิบัติเพราะฉะนั้นอบต.หรือเทศบาลจึงสามารถจะช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆได้นะครับสามารถช่วยได้แต่ว่าให้เราใช้หลักเกณฑ์ การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดหก ก็คือค่าวัสดุซ่อมแซมหรือสร้างยุ้งข้าวโรงเรือนสำหรับเก็บพืชผลและคอกสัตว์ที่ได้รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเอง นะครับอ่ะอันนี้ก็คือสรุปแล้วสามารถช่วยเหลือได้นะครับแต่ว่าใช้ระเบียบข้อ สิบแปด นะครับการช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆนั่นเองนะครับ